สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ map อ้าวหมกวันนี้เรามาอยู่กับ map Sled Obby นะครับ ซึ่ง <laughs> เราก็จะมาผ่านด่านนี้นะกันนะครับในวันนี้ บอกเลย <coughs> ท่านผู้ชมครับวันนี้เราเป็นเดี๋ยว คือตอนนี้ผมเป็นอะไรไม่รู้นะเสียงหายไปเลย หมอกเรามี sled แบบใหม่
อะไรเหรอ
นี่เรามี sled แบบใหม่
เบื่อ
โปร sled เนี่ยฮะไปฟาร์มมาโปร sled ฟาร์มแป๊บเดียวก็ได้แล้วความจริง <laughs> เอ้ย <laughs> หมอก มองไม่เห็นเราใช่ไหม
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
<laughs>
ไม่เห็นเลย
เงียบ ว้าวว้าวว้าว เงี้ยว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 
เห็นปั๊บเงี้ยวไปเงี้ยวมาแล้วก็
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว เงี้ยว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 
แล้วปั๊บก็มีคน
ว้าว โอ้ โติด ลงมาก่อนลงมาก่อน อู้หมอกแล้วถึงตรงนี้ละ
ปั๊บคือเมื่อกี้
อะไรอะ
เราสไลด์ขึ้นไปใช่ไหม แล้วก็เผลอสไลด์ลงมาแล้วมันก็ตก ทางขึ้นมา เป็นการตายที่แบบ ปั๊บปวดไปเกี่ยวมันก็ตาย
เฮ้ยหมอก
โอ้ยปั๊บตายต่อหน้าต่อตา
หมอกคือเราอะอยู่ตรงนั้นอะแล้วเราก็แบบเราก็ลอยสูงเกินอะแล้วมันก็สไลด์ลงมาด้านล่างอะ โอ้
นี่ สลิดอะ ตีลังกาอีกแล้ว หนูแบบตีลังกาสามตลกตาย คือบ้าเข้าใจอารมณ์ไหมแบบคนใช้สเล็ดยาวๆที่แบบหมุนสามตลกอะสามตลกสี่ตลกในมุมทิศเดียวกัน
ก็หนึ่งเลยนะคือเราไง
เนี่ย เอ้ยมันตายต่อหน้าต่อตาคือมันแบบตัวแตกกลางอากาศ
หมอกเมื่อกี้เราก็หมุนสามตลบเหมือนกันแต่หมุนในแนวนอนนะ
แต่หนูแบบมันหมุนในแนวตั้งอย่างคนนั้นคนนั้นที่ชวนหนู ทุกคนอย่าเข้าใจผิดว่าผมว่าเขานะเขาชื่อว่าหนูจริงๆไม่ใช่ปั๊บเปิดแมปแค่เปิดเซิร์ฟอะที่มีชื่อคนเยอะๆ
แล้วเปิดไว้ตลอด เอาเขาออกไปแล้วหมอก ท่านผู้ชม ก็คือตอนเนี้ย ไม่มีอะไรพูดเฉยๆเอา นี่เราจะตีลังกาให้ดู อ้วอ้าวอันนี้ไม่ตีลังกา
ฮะ อะ ปั๊บไม่เห็นปั๊บนะ
<laughs> ไม่บอกไม่เห็นเราบอกเชื่อดิอะ
ไม่คือปั๊บเห็นเราตายแล้วก็เห็นปั๊บตายคือเข้าใจไหมว่าต่างคนต่างเห็นกันตาย
คือเราไม่เห็นหมอกเราไม่เห็นหมอก คือเข้าใจไหมว่าเรามองไม่เห็นหมอกอันนี้เราก็ไม่ได้ตั้งใจแกล้งอันนี้เราไม่เห็นหมอกอีก
ปั๊บอันนี้ไม่ได้ตั้งใจแกล้งปั๊บนะ
อ๋อ
ปั๊บจะเตรียมตัวแกล้งปั๊บแบบเสร็จสมบูรณ์
หมอกเมื่อกี้เราหมุนกินตลบอะ
สมบูรณ์แบบ
หมอกเมื่อกี้เราหมุนกินตลบอะ
เมื่อกี้เราเห็นปั๊บหมุน60ตลบ
หมุนด้านล่างแล้วก็ไปหมุนด้านบนต่อ
เราเว้ยผู้จาน
อย่าเลยหมอกเอ้ย
ตายแต่น่าจะตายว่าเห็นใช่ไหมว่าเรายืนตรงนั้นอ่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
คือเราเห็นปั๊บตายแบบ3-4ตลบอ่ะ
เราต้องกะความเร็วดีแล้ว13
เวทผู้จา
14ก็ได้ อ้าว
จิบที่ตกมัน ได้หมดเลย ตายหมดยก
จะแก้กันยังไงก็ตายเหมือนกันนะ แล้วไม่อันนี้เราพาหมอกไปจริงๆค่ะนะ
ลีลุงลีลุงลัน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  ฮะ เกือบ จำเวทผู้จา
ไม่มี ไม่มี
ทำเวทผู้ตา
โอ้
เนี่ยเรามาตายตรงเนี้ยแล้วก็วนกลับไปแล้วก็มันตกตาย
เงียบ ว้าย
โอ้ปั๊บปั๊บเล่นปั๊บตายสี่ รอด รอดรอดรอด ฉันรอดฉันรอดปั๊บอ่ะไม่รอดเลย ก็จะตามปั๊บไปสิ
มา มามามา อ่ะ อ้าว
อาดีดอมตอม สามีดามีนะ
บอกตกลงมา
ป้าว่า ทำไมอ่ะ
บอกแล้วทะลุดินเลย เมื่อกี้แล้วทะลุดินเลยบอกเอ้ย
และพุทธา
เมื่อกี้แล้วทะลุดินเลยอะ ไอ้ทะลุดิน ทะลุรางทะลุรางเมื่อกี้
ปั๊บไม่เห็นแล้วใช่ไหม
เออบอกว่าเห็นแล้วใช่ไหม
เห็นปั๊บแบบตกแล้วก็กิ้งกิ้งกิ้งตาย
โอ้ ท่านผู้ชม ก็บอกเลยคลิปนี้เป็นคลิปรวมความฮาก็ได้นะ จะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะ
เนี่ยมันตายอุ้ยอุ้ยรอบนี้ไม่ตาย รอบนี้ยังไม่ตาย ฉันยังไม่ตายจนตาย
เราทำภารกิจ เราจะทำภารกิจพิเศษ เราจะทำท่ายากเราเล่นท่า
อ่ะฮะ อือฮึ
เล่นท่า17 speed 17 speed
แล้วเห็นปั๊บแบบเมื่อกี้แล้วเห็นปั๊บแบบ เอ้ยทำไมนะผม ฮะฮะเมื่อกี้เราเห็นปั๊บตรงดิ่งเหมือนจรวดจังแบบมุ่งสู่ดาวแล้วก็แบบ
ไม่ก็กำลังตรงดิ่งเพื่อที่จะแบบกดลงมากำลังจะกดลงมาให้มันโดนถนนแล้วแบบมันไม่ตรงอ่ะมันขึ้นไปไม่ตรงอ่ะ
ตา ปั๊บไม่เห็นแล้วใช่ไหม
เห็นไหมไม่เห็นไม่เห็น
ฮะ
ไม่เห็นจริงๆอันนี้ไม่เห็นจริงๆ อึ๊บ เอ้ยทำสำเร็จ
ปั๊บตอนนี้ใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่งอยู่
เอออย่าหมออย่า ขอร้อง
พูดเรื่องจริง
อย่าทำอย่างนั้นหมอก
ตาย
อย่าเล่นพิเรน
ปั๊บก็เร็วเกินไปนะปั๊บก็พีเล่นเกินไปนะ
หมอกเร็ว มา ไปดิไป
ปั๊บแบบเล่นพีเล่น
หมอกนั่นเลยอย่าเล่นพิเรนนะอย่าเล่นพิเรนใส่เราล่ะ
เกือบตาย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  เราเสียตรงนั้นมากเลย
ป้าพายูน
เนี่ยเราชอบตายตรงนี้แหละ
หมอกกลับมาทำไม แล้วไม่อยากเห็นหมอก
แล้วใครจะไปรู้ มันไหลกลับมาเอง
หมอกไม่หันละ โอ้
เอ้าใครจะไปรู้ ปา โอ้โห ปั๊บถ้าเราบอกว่าเราไม่เห็นเลยถือว่าเป็นการโกหกนะปั๊บ อย่าเพิ่งไป no no
เอา
ปั๊บเรามองปั๊บอยู่นะ
ก็เมื่อกี้เราเล่นท่าไงเราเล่นท่าแต่เกือบตก อย่าหมอกอย่า
ปั๊บเรากำลังไปช่วย เรากำลังไปช่วย
ไม่เป็นไร
เรากำลังไปช่วย
ถึงแล้ว มันไม่ขึ้นอ่ะ มันไม่ขึ้น
เรากำลังไปช่วย
หมอกมันไม่ขึ้น
ปั๊บหยิบพึ่งปั๊บเรากำลังไปช่วย
หมอกดูเรามันไม่ขึ้นอ่ะ
ย่าโน ปั๊บเรากำลังไปช่วยปั๊บอยู่
นึกว่ามาดีแล้วสุดท้าย
อ้าวขี่ไปอยู่ดิ ปั๊บไม่เห็นแล้วใช่ไหม
เห็น เห็น
อ้าวถ้าเป็นไม่เห็นคือทุกคนเราอยู่คลิปนี้มากี่แบบกี่คลิปแล้วเนี่ยเราอยู่ด่านนี้มากี่คลิปแล้ว
ใช่ใช่น่าจะคลิปที่สอง
บอกฮะ <laughs>
อะไรอ่ะเอ้ยเกือบ
เมื่อกี้ปั๊บไม่เห็นใช่ไหม
เมื่อกี้ตอนนี้บอกไม่เห็นแล้วใช่ไหม
<laughs> ผัดกันพูดว่าไม่เห็นใช่ไหมสรุปตายทั้งคู่
มาคราวนี้เรามาดีคราวนี้เรามาดี หมอกอะมาเป็นฝนดาวตกเลย มาทำไม
ขอโทษ
มาถูกเวลามากเลย
ไม่รู้
ไปอะ โอเค เอ้า
เราเห็นแค่ชื่อเนาะเห็นตัวเลย
แต่ว่าเห็นชื่อมันก็เห็นศีรษะเห็นตัววะ
ไม่ ปั๊บ
เรา เห็นเต็มตาเลยบอก ไม่เห็น บอกไม่เห็นแล้วนะบอกไม่เห็นแล้วนะ บอกไม่เห็นแล้วเนาะหมอก เสียงเราจะหายอะนะเสียงเราจะหายแล้ว หายแบบหายเลยอะไม่ใช่ เสียงหายป่วยนะเสียงหายจริงอะ
คือปั๊บเมื่อกี้ คือว่าปั๊บมันไม่เห็น
ไม่เห็น
ดีแล้ว
เอา สักอันน่ะ มองยังเห็นเราเลยนะ ท่านผู้ชมก็ฟังเสีย
เราต้องมองปั๊บอยู่นะตัว
งสุดแห่ของผมไปก่อนนะตอนนี้ ฟังเสียงแห่ผมไปก่อนนะ ฟังได้แหละนะเสียงผมก็ไม่ดีขนาดนั้น
เดี๋ยวใจ
แน่ใจ
ตอนเรียนเสียงไม่แหบเลยนะ
แน่ใจ เสียงแหบหมอก
ตอนไหนไม่แหบตอน
แหบจริงๆเอ้า ก็เสียงมันแหบจริงๆ
อุ้ยปั๊บถึงไหนแล้วเนี่ยน่าจะไปไกลแล้วนะ
ถึงม้วนแล้วเกือบถึงเส้นชัยแล้ว
เฮ้ยจริงโง่โลด้วย ปั๊บเราต้องมองปั๊บอยู่นะ ปั๊บได้ มาแล้ว เฮ้ย
น้อยนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยนี่น้อยนี่
ซอยมีซอยมีซอย
เอ้าก็หมอกมีสร้อยเหรอ
ปาไอพวกกิสลี่มันไปที่อื่นมันไปด่านที่เราจากมาไอที่ด่านที่มีอันนั้นน่ะแคบแคบเล็กๆอ่ะ
อ๋อด่านถนน หนึ่ง
ถนนอันแสนฮาริโฮที่กว่าจะผ่านได้ทุก
แต่ถนนหนึ่งเส้นนะหมอกแต่ถนนหนึ่งเส้นนะ
คนจำได้ไหม ทุกคนจำได้ไหม ใช่ใช่ ทุกคนจำได้ไหม ถ้าจำได้พิมพ์จำได้ถ้าจำไม่ได้ให้กดไลค์
โอ้หมอกคือหมอกไม่อยากให้ใครกดไลค์เราใช่ไหมอยากให้กดไลค์เป็นศูนย์ใช่ไหม
จริง น้องเบส
ไม่
ฮะ
แต่เราว่าทุกคนจะกดไลค์
กดไลค์เธอทำเป็นจำไม่ได้แล้วกดไลค์ให้มาปั๊บนะ
เมื่อกี้อัดคลิปอะไร เมื่อกี้อัดคลิปอะไร
ให้ไม่ต้อง สไครเลย
เอ้ยนาวินอย่าเพิ่งนาวินอัดคลิปอยู่
นาวีพวกเราอัดคลิปอยู่
มาถูกเวลามากเลย
กำลังอัดคลิปเลยเอาบี้กันอยู่
บอก
เอา
พอดีมีคนเข้ามาในแชทนะครับก็เลยแบบ นี่มีสมาชิกเพิ่มในคลิปวิดีโอนี้
ก็บอกอยู่วันนี้ยังไม่ต้องอ่ะขี้เกียจไปลากนาวินมา ต้อง
เอา
ไปลากมาตั้งแต่ด่านแรกสินะ ฮะ
โอ
สวัสดี
้
เอ้าจริงด้วยบอก
ได้ไหมอ่ะ
ตอนนี้อัดคลิปอยู่ปะ
แล้วตัดจบแล้วก็ไปอัดคลิปแล้วก็ไปช่วยนาวินมาได้ไหม
ดูจากการประมาณแล้ว มันได้ไหม
สูตรการคำนวณ x y z อยู่ตำแหน่ง
เดี๋ยวก่อน ถ้างั้น
มเจาะ
นวิน
ดาราศาสตร์ในวันขึ้น16ค่ำเดือน18
ฮะนวินกดดูใครสักคนไปก่อนกดดูใครสักคนเราไม่ก็หมอกเสร็จแล้วนวินก็พากไปก่อน
โอเคภาคอย่างเดียวนะนวินอย่าเพิ่งเล่นนะ
ตอนนี้หมอกได้ ได้เลี้ยวไป แล้วก็ขึ้นไป อ้าว
หมอกตกเหรอ
นวิน
<laughs> หมอกเลยเห็นหมอกนะ
อย่า
เต็มตาเลย
ปั๊บ ท่านผู้ชมไม่เห็นใช่ไหมปั๊บแบบ
ไม่ถ้าเราเห็นก็ท่านผู้ชมก็เห็น
โลกปะ
มีการตายที่แบบ
ตอนนี้ไม่ค่อยจะเห็น
ขนาดที่อยู่ยังเป็น
มาถึงเนี้ย
เฮ้ยอัปเดตปะเนี่ยอัปเดตปะเนี่ย
เยี่ยว
อัปเดตอะไรหรอ
เอออัปเดต
ฮะอะฮะ
ฮะ
ฮะนาวินไม่นาวินเมื่อกี้ไม่สัมภาษณ์เราอยู่ไหม
อะไรนะเพื่อน
ครับคือเรากระโดดไปใช่ไหมเรากระโดดไปตรงรางที่มันต้องเลี้ยวอ่ะ
ฮะ
อ้าว
คือมันไม่เป็นรางปกติมันกระโดดไปรางที่ต้องเลี้ยวเลยอ่ะ
โอ้กระโดดไปถูกล่าง
ขึ้นไปเลย
เงียบ
ปั๊บมาดูปั๊บมาดู
เดี๋ยวเขาดูก่อน
ปั๊บถึงด่าน
อาจจะไม่ได้ค่อยเล่น
คิวรูตอบรับคำเชิญเราหน่อย
คิวริโล
แล้วก็ออกไป
ไม่ได้หมอกจะฟาร์มตังอย่างไม่ได้ มันจะฟาร์ม
รู้ได้ไง อย่าดี
โอ้
เดี๋ยว
ยโอ้ยพายุเข้า พายุเข้า
นี่คือชีวิตจริงใช่ไหม
ไม่ เสียงใน Messenger เหมือนพายุเข้าเลยเมื่อกี้บอกได้ยินปะ
ดีนแบบตึงตึงตึง เสียงอวินเหรอ
เออเสียงพ่อเราปิดประตู
โอ้อายุเข้าแน่ๆ
เออพายุเข้าแน่ๆ
โอ้ยปั๊บแล้วว่า
เฮ้ยหมอกเราเกือบถึงแล้ว
ไอ้ด่านเนี้ยมันต้องมี 3 EP แล้วแหละ
หมอกแล้วว่านะตอนนี้เราถึงแล้วสักที แต่
โน่พาเรามาหน่อย
เรายังไม่ได้ save เลยยังไม่ได้ save เดี๋ยวเราพาคุณหมอ
แป๊บนึงเรากำลังไป
เรายังไม่ได้ save เดี๋ยวพา
เรากำลังไปนะปั๊บอย่าพึ่ง เกือบ
เราไม่รออยู่จุดเริ่มต้นแล้วเนี่ย
โอ้ยทำไมมันหยุดไม่ได้อ่ะ ไปกัน
เอานั่งดิไม่นั่งอ่ะ
เราอยากไปเอง
แล้วถ้าหมอกตก
ถ้าไป กับปั๊บจบ
อะไรนะ
ไปกับปั๊บ
And no one
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
you just
หมอกเกือบไปแล้วหมอก เงียบ ปุ๊บ ว้าวเกือบหมอก
จุด stop stop
สิบห้า
stop
บอกเร็วหมอก
ไม่เดี๋ยวขอโอกาส
บอกแล้วให้ขึ้นมาเลยรออยู่
ขออัดโกขอโอกาส
แต่ว่าถ้าวิ่งแบบ วิ่งหนีหนอนอ่ะก็จะ
มาถ้าหมอกมาถึงตรงนี้หมอกขึ้นของเราต่อเลยนะ หมอกไหมถึงแล้วมาขึ้นขอเราต่อเลยมา หมอกตอนนี้ความเร็วมา15เออ
มัน
หมอกมา ขึ้นขอเราต่อ ว้า เกือบ หมอกขึ้นขอเราต่อ มาตอนนี้คุณหมอก โดยสาร
ทาง นาเวียน
ฮะ
พักพาน เกือบหลุดเมื่อกี้เกือบหลุด
เหมือนกัน
เมื่อกี้ ออกไปดูนาวินแป๊บเดียวเกือบหลุด
อืบ
ปั๊บอย่านะ
เราเล่นฟีฟ่าอยู่ทุกคน
เหนื่อย ปั๊บอย่า no no way
ถนนเส้นมันเล็กอะ
มันก็ไม่ใช่เล็กเท่าด่านที่เราปะ
กระดาษที่แล้วมันไม่ได้
ด่านที่เราหาที่โหดกัน
ด่านที่แล้วมันไม่ได้เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วขนาดนี้นี่ทางอะ
มันไม่ด่านที่เรามันเฟี้ยวกันด่านที่เรามันแบบทั้งด่านนู่นด่านนี่ทั้งนั่นทั้งน่น แหม
เนเน่ไปอาบน้ำ
ปั๊บ
ผ่าน
อย่านะ
อย่างนี้ผ่าน
ตื่นนะ
แน่ใจ
ตื่น
รีจอยรีจอย
ตายแล้ว
รีจอยนะ
เห็นไหมเนี่ย มองเห็นไหมอยู่ด้านหน้าเนี่ย ทาง
กว่าจะมีทางแบบนี้ ตายไป 2-3 ทีแล้ว
ฮึบ
ความหวังที่เราคอย
เห็นไหมผ่านแล้ว
เอฟ
ท่านผู้ชมครับ ก็แล้วก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ใช่ครับ สวัสดีครับ
กด Subscribe นะครับ ทั้งช่องromakaziangamingและช่องเสียง2ด้วยนะครับยิ่ง sub เยอะยิ่งจะทำให้ผมหาย
ใช่ครับ
ยิ่งทำให้ผมเสียงกลับมาไวขึ้นนะครับ
แล้วฝากไปกดติดตาม แล้วฝากไปกดติดตามช่อง Live and Line ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ปั๊บปั๊บที่เสียงแหบด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
บอก
ใครไม่อยากให้ตัวเองเสียงแหบให้กระตุกกระจอก